แก เรื่องชายแดนตอนนี้มันไม่ใช่เล่น ๆ แล้วนะคะ จากที่เราเคยเมาท์เรื่องเคลมชุด เคลมโขน เคลมสงกรานต์ ตอนนั้นเรายังขำๆ กันได้ใช่ไหม แต่ตอนนี้มันลามปามมาถึงเรื่องแผ่นดินแล้วค่ะคุณ บรรยากาศตอนนี้มันตึงเครียดแบบหายใจไม่ทั่วท้องเลย จุดชนวนจริง ๆ มันก็เริ่มปะทุขึ้นมาอีกรอบก็เรื่อง MOU 44 กับเกาะกูดนี่แหละค่ะ พอทางโน้นเขาเริ่มอ้างสิทธิ์ เริ่มขีดเส้นล้ำเข้ามา ทางเราก็ยอมไม่ได้ ประชาชนก็ลุกฮือ มันเหมือนน้ำผึ้งหยดเดียวที่ค่อยๆ ขยายวงกว้าง จากสงครามคีย์บอร์ด กลายมาเป็นการเผชิญหน้ากันจริง ๆ แล้วค่ะ และสิ่งที่น่ากลัวคือ มันไม่ได้จบแค่บนโต๊ะเจรจาค่ะคุณ เพราะหลังจากคุยกันไม่รู้เรื่อง สัญญาณความรุนแรงก็เริ่มปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ ที่ชายแดน มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา ชาวบ้านแถบชายแดนเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะ ว่าบรรยากาศมันแปลกๆ มีการขนย้ายกำลังพล มีรถทหารวิ่งกันขวักไขว่ทั้งสองฝั่ง ฝั่งเขาก็เสริมกำลัง ฝั่งเราก็ต้องเตรียมพร้อม มันเหมือนระเบิดเวลาที่รอคนมาตัดสายชนวนยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ แถมยังมีรายงานเรื่องการกระทบกระทั่งเล็กๆ น้อยๆ มาตลอด เดี๋ยวก็เดินล้ำแดน เดี๋ยวก็ส่องไฟใส่กัน ยั่วยุกันไปมา เหมือนต่างฝ่ายต่างก็ดูเชิงว่าใครจะหลุดก่อน ซึ่งมันน่ากลัวมากนะคะ เพราะความอดทนคนเรามันมีขีดจำกัด และในที่สุด สิ่งที่ทุกคนกลัวก็เกิดขึ้นจนได้ค่ะ เมื่อความตึงเครียดมันพุ่งถึงขีดสุด เสียงที่ไม่มีใครอยากได้ยินก็ดังขึ้น วินาทีนั้นมันโกลาหลขนาดไหน
ปั้ง สิ้นเสียงปืนนัดแรกเท่านั้นแหละค่ะคุณ ความโกลาหลก็เกิดขึ้นทันที มีรายงานการปะทะกันเป็นระลอกระลอก ชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุต้องหอบลูกจูงหลานหนีตายกันจ้าละหวั่น ทิ้งบ้านทิ้งไร่นาเพื่อเอาชีวิตรอด เห็นภาพแล้วมันจุกในอกจริง ๆ ค่ะ ไม่คิดว่าจะได้เห็นภาพแบบนี้อีกในยุคนี้ เสียงระเบิด เสียงปืน ดังสนั่นหวั่นไหวตลอดคืน มีรายงานผู้บาดเจ็บและความเสียหายต่อทรัพย์สินจำนวนมาก มันไม่ใช่แค่การขู่กันละค่ะ แต่มันคือการเอาจริง สถานการณ์ในพื้นที่ตอนนี้เรียกว่าหน้าสิ่วหน้าขวานสุดๆ ใครมีญาติพี่น้องอยู่แถวนั้นต้องเช็คข่าวกันนาทีต่อนาทีเลยนะคะ ท่ามกลางเสียงปืนและความหวาดกลัว ทุกสายตาตอนนี้จับจ้องไปที่ผู้นำของทั้งสองประเทศค่ะ ว่าจะจัดการกับวิกฤตนี้ยังไง จะดับไฟสงครามได้ทัน หรือจะปล่อยให้ลุกลามจนกู่ไม่กลับ ตอนนี้อยู่ที่ฝ่ายบริหารแล้วค่ะคุณ ทั้งนายกของเราและผู้นำทางฝั่งนู้น จะเจรจากันรู้เรื่องไหม หรือจะปล่อยให้ทหารแลกกระสุนกันต่อไป เพราะถ้าปล่อยยืดเยื้อ คนที่รับกรรมก็คือชาวบ้านตาดำๆเนี่ยแหละค่ะ ข้าวของเสียหาย ชีวิตแขวนบนเส้นด้าย มันไม่คุ้มเลยจริงๆ ถึงเราจะโกรธ จะเกลียด หรือจะสะใจยังไง แต่สงครามไม่เคยมีผู้ชนะที่แท้จริงหรอกค่ะ เจ๊ขอภาวนาให้เหตุการณ์นี้ยุติลงโดยเร็วที่สุด ขอให้พี่น้องทหารและชาวบ้านชายแดนทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอให้สติจงอยู่กับผู้นำทั้งสองฝ่าย ให้หาทางออกที่ดีที่สุดได้ โดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อไปมากกว่านี้ เหตุการณ์นี้สอนให้รู้ว่าความมั่นคงของชาติไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่ารัฐบาลควรจัดการเรื่องนี้ยังไง ควรตอบโต้ให้หนัก หรือควรเจรจา มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างสุภาพในคอมเมนต์นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ